สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> มีใครโชคดีมั่ง สูตรบนล่างเข้าอยู่ เอาสูตรนี้ลงก่อนนะ ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย EP ที่1บน จับคู่ไม่เข้าเลยเข้าสูตรเดียว เข้า2สูตรนะ บนจับคู่ ที่บอกให้ FC ซื้อ8คู่ชุดนะ เรามีเลขแม่นๆมาตัดออก มันได้ล่างนะเป็นไป6ไป06ล่าง มันเป็นสูตรบนล่างเนาะ ประจำวันที่ 16/5/68 เราจะย้อนดูที่6 6 6 9 6 8 7เราใช้หลักแสนลงมาเลย คือ6 7 4 6 7 4 8เอาสีหางนี่แหละ แล้วเราเอาที่6บวก8บวก6ใช้หลักแสน บวก1บวก1บวก7บวก1บวก7บวก4 0 2จับคู่ก็คือ6 0 6 6 0 6 2 7 0 7 2 40 42 80 82ตอนนั้นมันเป็นตัวกลับ เลข8ชุดนี้ยังไม่เคยผิดใน2 ปีแล้ว แต่มันสลับเป็นล่างเป็นบนอยู่ หลักร้อยก็ไม่เข้าจ้อยเนาะ หลักร้อยมันมา4โอ้ยซื้อ8 4 4ไม่ได้เอา83ไม่ได้จับใส่83 883อันนี้เป็นบนล่าง แต่มันมาเป็นบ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 นมาเรื่อยๆอยู่มาเป็นล่างงวดที่แล้วนี่เดี๋ยวยังไม่ได้หาหลักร้อย เดี๋ยวหาหลักร้อยทีหลัง หลักร้อยผิดเปลี่ยนใหม่ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ2 6 6 2 2 7เลขสัญจรเลยเป็น88 <laughs> ซื้อ44ไปออก88จ้อย เหมือนเดิมเราใช้ตัวนี้ ก็คือ2 3 3บวก7เป็น0 0บวก4ได้4แล้วเราจะใช้ตัวนี้ 6บวก2 2ครั้ง บวก6คงที่6เป็น12ได้4 6จับคู่ก็คือ2 4 2 6 3 4 3 6เป็นสูตรบนล่างเลยมาเข้าล่างจอย บอก FC หยุดลงให้ <laughs> ลงให้ตอนสรุปบอกว่าบนล่างอยู่ ก็ได้ เพราะว่าแอดจะซื้อหมดทั้ง8หางเลย จะไม่พลาดบนล่างด้วยงวดที่แล้วก็ได้72กลับตัวเนาะเป็นตัวกลับ เราเล่นแค่นี้เนาะเราหาเลขมาตัดออกมันก็ไม่เยอะ เรามีเลขวิ่งอยู่แล้วเนาะเอา2หางนี่แหละงวดที่แล้ว วันนี้เอา 34 04 06ไปเล่นอัน6เล่น5 6เยอะเลขล่างนะ44 46เนี่ยเล่นบนเยอะเลยสองหางนี้ อันนี้ กันล่างไว้นิดเดียว สูตรบนแต่มันมาเข้าล่าง <laughs> ขีดเยอะไม่ได้มันดำ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุด ลองดูสิว่ามันจะมาบนหรือล่างงวดหน้า เลข8หาง ถ้าเรามีเลขเด็ดมาตัดออกมันก็ได้ นี่มันก็วิ่ง4กับ6อยู่แล้วเนาะเราก็เอา4กับ6แต่เน้นตัวนี้เลย <laughs> 3กับ4เนาะ เน้นตัวนี้บนที่เหลือกันล่างไว้ กันบนกันล่าง ต่อมาเลขที่6คือ2 1 3เลขสัญจรมาจากเป็นหนหวยรุดนะ เราใช้แค่นี้แหละ ใช้แสนไปเลย2ครั้งบวก6 2ลงมาเลย2 3 3บวก7เป็น0เหมือนกันเลยเพราะว่าหลักแสนมันมา2 0 4 1 6 6 3 5ลองดูมันจะมาตัวไหน สูตรนี้ไม่เคยทิ้งได้ซื้อตลอด <laughs> ไม่บนก็ล่างอยู่นี่แหละ2 3 2 5 3 3 3 5พอลงแต่ก่อนไม่ได้เอาลงนี่ทำซื้อคนเดียว0 3 0 5 4 3 4 5 4 3เน้นไปที่4 3 40เนาะ กันมา 5กับ4นี่ไม่ชอบเลย แต่บางทีมันก็ออก10 ปีออกครั้ง ชอบกระจัดขัดแก้ผ่านนะคะ เน้นไปที่43บน 53บน ไม่แน่มันอาจจะมาด้วยกัน ห้ามไม่มาหลัก10นะ แต่มันจะมาหลักหน่วย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูเป็นแนวทาง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่เลข5ตัวมันจะมีเลข8แต่8มันก็ไม่เข้าเหมือนเดิม เพราะว่า มันไม่มีตัวจับคู่ มันไม่เข้า ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน สุดแรกๆนี่อย่าลืมเลย มันจะชอบเข้า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า